หลายหน่วยงานร่วมกันจับกุมแรงงานต่างด้าวเตรียมเข้าพื้นที่ชั้นในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการภาคหกประชุมฝ่ายความมั่นคงห้าอำเภอชายแดนจังหวัดตากประกอบด้วยอำเภออุ้มผางอำเภอพบพระอำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาดและอำเภอท่าสองยางเพื่อเน้นย้ำการปฏิบัติงานเชิงรุกในการปราบปรามการลักลอบเข้าเมืองของแรงงานต่างด้าวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ต่อมากองร้อยทหารพราน สามห้าศูนย์สี่ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าสองยางกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่สี่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากได้ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามเส้นทางในภูมิประเทศบ้านมอทีทะตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากได้ตรวจพบกระท่อมอยู่กลางไร่ซึ่งมีรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีดำแบบตอนเดียวติดตั้งคอกเหล็กจอดอยู่ใกล้กับบริเวณกระท่อมดังกล่าวจึงได้ทำการปิดล้อมตรวจค้นภายในกระท่อมพบแรงงานต่างด้าวจำนวน สิบสาม คนเป็นชาย ห้า คนหญิง แปด คนพร้อมผู้นำพาจำนวน สอง คนคือนายยาติและนายหน่อคือชาวเมียนมาเช่นเดียวกันหลบซ่อนตัวอยู่ภายในกระท่อมจากการสอบถามนายยาติและนายหน่อตือผู้นำพาทราบว่าได้รับแรงงานต่างด้าวทั้งหมดมาจากฝั่งเมียนมาด้านตรงข้ามตำบลท่าสองยางอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากและจะนำไปส่งในพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปทำงานรับจ้างทั่วไปโดยนายยาติได้ค่าจ้างเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและนายหน่อตือได้ค่าจ้างเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาททางหน่วยจึงได้ทำการตรวจวัดอุณหภูมิขั้นต้นอุณหภูมิร่างกายปกติและนำแรงงานต่างด้าวทั้งหมดพร้อมผู้นำพาเคลื่อนย้ายมาพักที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่สี่ เพื่อส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนอกจากนี้ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดบูรณาการกำลังทหารตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและอสอำเภอแม่สอดจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่ลักลอบข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจำนวน สิบเอ็ด รายควบคุมตัวตรวจวัดอุณหภูมิก่อนส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป